สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบตูมนะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้เลย ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ สีเขียวเราจะเอามาไว้ติดตรงนี้นะคะ ติดใบนะคะ ตรงนี้ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีแบบนี้นะคะ สีเขียวนะคะ เราจะตัดมา8เส้นนะคะ แบบนี้ตัดความยาวอยู่ที่9เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ ส่วนสีชมพูนะคะเราจะตัดมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่70เซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วดึงออกมากว้างๆแบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐาน8นะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ ด้านล่างขวามือตรงนี้ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ เส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ฐาน8ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นขึ้นมา ซ้อนกัน4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบน4เส้นนะคะ ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลยเราจะทำจนกว่าริบบิ้นด้านล่างเราจะหมดนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะให้ริบบิ้นด้านบนเหลือริบบิ้นแค่3เส้นนะคะ 1 2 3 เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แบบนี้ ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ ยกขึ้นมาใช้มือซ้ายเราจับนะคะ แบบนี้ จับแบบนี้นะคะ จับ3เส้นนี้ไว้นะคะ ปัดมาไว้ด้านหลังแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอา3เส้นที่เหลือตรงนี้ค่ะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ดันตรงนี้ออกมานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วดันออกมานิดนึงนะคะ แบบนี้ เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นนี้เลย สอดเข้าไปในห่วงที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่2ตรงนี้นะคะ สอดผ่านห่วงนี้นะคะ ให้มาโผล่ห่วงที่2ค่ะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่3สอดผ่านห่วงนี้นะคะ ห่วงที่1ห่วงที่2มาโผล่ห่วงที่3ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงๆ ริบบิ้นมาโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เราจะได้ยุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆปล่อยมือนะคะ แบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แบบนี้หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงนะคะ ทีละเส้นก็ได้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมา แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง8เส้นค่อยๆดึงค่ะ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยประคองนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับมาไว้ในมือแบบนี้ แล้วนับไป1 2 3 นับมา3เส้น วางพาดริบบิ้นที่เราจับขึ้นมานะคะ หน้าเส้นที่3ค่ะ วางพาดแบบนี้ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เราก็นับไปเหมือนเดิม 1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เราก็จับมาไว้ในมือ นับไป 1 2 3 วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ เราก็จับให้ถนัดมือนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ แล้วก็ นับไป1 2 3วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้แล้วก็จับมาไว้ในมือนับไป1 2 3วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับแบบนี้ค่ะ เราจะทำจนกว่าริบบิ้นเราจะเหลือ3เส้นแบบนี้นะคะ ด้านบนเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นแบบนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เส้นที่1ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ สอดนะคะแบบนี้เลย เส้นที่2เราก็สอดเข้าไปช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ช่องเดิมนะคะ แบบนี้เบี่ยงปลายริบบิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดช่องเดิมเบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่3นะคะ สอดเข้าไปช่องเดิมค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่ถัดกันไปนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลยเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ แบบนี้ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3นะคะ ตรงนี้ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ สอดเหมือนกันเลย เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เราจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบทั้ง8เส้นแล้วก็ ค่อยๆไล่ดึงอีกนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้ง8เส้นอีกรอบนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำดอกกันเลยนะคะ เราก็จะจับ แบบนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะ เราก็จะจับเก็บริบบิ้นเส้นที่ยังไม่ทำไว้ก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ เราจะเริ่มทำเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ โดยเราจะนับมา3ช่องนะคะ 1 2 3 นะคะ ช่องนี้นะคะ นับจากเส้นที่เราจะทำนะคะ ตรงนี้ เส้นที่เราจะทำอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะนับมา 1 2 3 นะคะ เราจะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ นับมา 1 2 3 สอดนะคะ เส้นที่3ตรงนี้ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย นับนะคะ จากเส้นที่เราทำนะคะ 1 2 3 ตรงนี้แล้วก็ ดึงหลวมไว้นะคะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ ดึงหลวมไว้แบบนี้ เส้นที่2เราก็ทำจากเส้นที่ถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้ โดยเราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ถัดด้านในไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่2 3 4 5 6 7 8นะคะ เราจะสอดไปด้านในนะคะ จนครบทั้ง8เส้นนะคะ เส้นที่2นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่1เลยแบบนี้เลยนะคะ สอดตรงนี้ถัดจากเส้นที่1นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ สอดริบบิ้นโผล่เหมือนเดิมค่ะ เขาจะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ดึงแน่นค่ะ เส้นที่3ตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่2เลยแบบนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เราก็สอดด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่4นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม โค้งตามเส้นที่3เลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ดึงมาตรงๆ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดด้านในตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ ดึงนะคะ เส้นที่5นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในตรงนี้นะคะ เส้นที่6นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่5เลยแบบนี้เลยนะคะ ดึงมาตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นก็จะโผล่ตรงช่องนี้นะคะ เส้นที่7นะคะ แล้วก็ พับปลายริบบิ้นนะคะ โค้งตามเส้นที่6นะคะ แบบนี้ สอดด้านในนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในเลยนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่8นะคะ โค้งตามเส้นที่7เลยแบบนี้นะคะ สอดด้านในเลยนะคะ เส้นที่8นะคะ เวลาเราทำเราจะรู้นะคะ ว่าเราจะสอดช่องไหนนะคะ ตรงนี้ เขาจะเหลือช่องว่างอยู่ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้พอดีเลย แล้วก็จะไล่ดึงนะคะ จากเส้นที่8นะคะ ตรงนี้ เส้นที่1ตรงนี้ค่ะ ไล่ดึงเส้นที่1เลยนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตรงนี้สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย เราก็จะสอดทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้ ตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาติด ริบบิ้นสีเขียวกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะสอดตรงนี้ค่ะ ผ่าน2ช่องนะคะ ด้านปลายแหลมนะคะ สอดตรงนี้เลย ด้านบนตรงนี้ ผ่านมา2ช่องนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ 1 2 ตรงนี้ ดึงนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ไว้ แล้วก็สอดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ ช่องที่3นะคะ 1 2 3 ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ ทำจนครบทั้ง8เส้นนะคะ สอดแบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ สอดตรงนี้ริบบิ้นโผล่ ช่องที่3นะคะ ถ้าดึงยากนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราสอดครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ดึงแบบนี้แล้วก็ตัดออกนะคะ แบบนี้ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลย ตัดให้ชิดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดริบบิ้นเส้นสีเขียวเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนจะไม่สอดก็ได้นะคะ หรือจะใช้ใบผ้านะคะ ใบสำเร็จนะคะ ติดเลยก็ได้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็จับแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ